ย้อนกลับไปราว 50 ปีก่อน ในยุคเริ่มต้นของการศึกษาเรื่องโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทย เชสเตอร์ กอร์แมน นักโบราณคดีชาวอเมริกัน เดินทางเข้ามาสำรวจและขุดค้นทางภาคเหนือ เพื่อค้นหาพื้นที่ทำเกษตรกรรมเก่าแก่ ซึ่งอาจเป็นแหล่งกำเนิดกสิกรรมของโลก แต่นอกจากหลักฐานโบราณคดีที่เกี่ยวข้องกับการเพาะปลูกในยุคแรกแล้ว พวกเขายังได้ค้นพบโลงไม้ขนาดใหญ่จำนวนมากซุกซ่อนอยู่ตามถ้ำและเพิงผาสูงชัน ไม่มีใครรู้ว่าโลงไม้เหล่านั้นเป็นของใคร อยู่ที่นั่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ทุกคนเรียกมันว่า โลงผีแมน หลังจากนั้นมีการสำรวจอีกหลายครั้งโดยกรมศิลปากร แต่ก็ยังไม่มีคำตอบว่าใครเป็นเจ้าของโลงไม้ปริศนา จนกระทั่งราวพุทธศักราช 2541 จึงมีการสำรวจถ้ำและแหล่งโบราณคดีในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกครั้ง ภายใต้ชื่อ โครงการสำรวจและการจัดทำระบบฐานข้อมูลเกี่ยวกับถ้ำจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีดร.สิทธิพงษ์ ดิลกวณิช อาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นหัวหน้าโครงการ
โครงการสำรวจถ้ำในตอนนั้นที่จัดทำขึ้นเพื่อต้องการที่จะรวบรวมข้อมูลในพื้นที่แม่ฮ่องสอนก่อนที่จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ตัวโครงการจึงมีลักษณะของการรวม สาขาวิชาต่างๆเพื่อที่จะเก็บข้อมูลให้มันรอบด้านที่สุด ทั้งโบราณคดีธรณีวิทยาแล้วก็ พวกเรื่องของชุมชนป่าไม้ทั้งหมดนี้เพื่อนำมาสู่ในการจัดทำระบบสารสนเทศเพื่อที่เผยแพร่ข้อมูลให้มัน มีประโยชน์ต่อหลายๆส่วนมากขึ้น
ลักษณะของงานในที่ทำในตรงตอนโครงการถ้ำเนี่ยก็เป็นการสำรวจ แหล่งโบราณคดีที่เป็นถ้ำเป็นส่วนใหญ่ หัวข้อที่ทำตอนนั้นก็คือเป็นประเด็นเรื่องของการ เลือกใช้พื้นที่ ของวัฒนธรรมโลงไม้ นะครับ คือเราจะดูว่า ตำแหน่งของ โลงไม้ที่พบเนี่ยถ้ำแต่ละแห่งเนี่ยมันมีลักษณะหรือว่ามีการเลือกใช้พื้นที่อย่างไรบ้างนะครับ ลักษณะของข้อมูลที่เก็บเนี่ยก็จะเป็น ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยตอนนั้นเนี่ยจะมีข้อมูลอยู่ประมาณ37แหล่ง
แม้จะพบแหล่งโบราณคดีในถ้ำต่างๆมากขึ้น พบโลงไม้และหลักฐานอื่นๆอีกไม่น้อย แต่ก็ยังไม่ได้รับความกระจ่างที่ว่าใครเป็นเจ้าของโลงไม้เหล่านี้ แม้แต่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ๆถ้ำ ก็ยังไม่รู้ว่าผีแมนเป็นใคร มีแต่เรื่องเล่าต่อๆกันมาเท่านั้น
คำว่าผีแมนเป็นภาษาไทยใหญ่คำว่าแมนคือประมาณว่าเป็นผีที่ขี้อาย ถ้าว่ามีคนเดินผ่านมาหน้าถ้ำหรือข้างล่าง ก็จะโผล่หัวออกมาดู ถ้าเป็นภาษาเหนือก็จะเป็นผีจุลจลอประมาณนั้น ตามที่ผมเคยได้ยินมาจากปากรุ่นพี่หลายๆคนนะฮะก็บอกว่าเป็นผีที่มีลำตัวยาว แต่มีความยืดหยุ่นตัวเองสูง ลักษณะจะเหมือนงูหมายถึงประมาณนั้น คือมีความยืดหยุ่นได้ ซึ่งก็เลื้อยได้หายตัวได้
ผีแมนก็คือผีมันชอบโผล่ เดี๋ยวไปโผล่ตรงนู้นเดี๋ยวไปโผล่ตรงนี้เราจะไม่เห็นเขาตลอดเวลาใช่ไหมเวลาเราไปตีเข้าตีอะไรเนี่ยบางครั้งเขาก็จะโผล่มาให้เราเห็น บางครั้งเขาก็มาขโมยข้าว คนเมื่อก่อนคือเขาจะตีข้าวแล้วคือบางครั้งเขาก็จะเก็บไว้ที่ในไร่ก่อนใช่ไหมเขาไว้เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกกระต๊อบมันอ่ะบางครั้งคือเขาไม่ได้ขนมาบ้านอย่างเงี้ยแล้วผีแมนมันก็ไปขโมยไป
แม้จะมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นจากการสำรวจ แต่ก็ยังคงมีปริศนาอีกหลายข้อที่ยังไร้คำตอบ ดร.รัศมีชูทรงเดช อาจารย์ประจำคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร จึงเริ่มต้นโครงการโบราณคดีบนพื้นที่สูงในอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อศึกษาวิจัยและขุดค้นทางโบราณคดี โดยใช้เวลาในการวิจัยนานถึง 6 ปี
แหล่งโบราณคดีในแถบปางมะผ้าเนี่ยนะคะเราเจอ โลงศพเนี่ยนะคะที่ทำจากไม้สักค่อนข้างเยอะนะคะในชุดแรกๆเนี่ยที่นักโบราณคดี สำรวจในแถบนี้เขาจะเรียกว่าวัฒนธรรมโลงผีแมนนะคะแต่ว่าเมื่อโครงการของเราได้ทำการสำรวจในช่วงระหว่าง 2540 เป็นต้นมาเนี่ยนะคะแล้วเราก็เจอลักษณะของโลงไม้ที่มันมีการปลงศพเฉพาะ ซึ่งพบเฉพาะที่ปางมะผ้าเนี่ย เราก็เลยเรียกตรงเนี้ยนะคะเปลี่ยนว่าเรียกว่า วัฒนธรรมโลงไม้แทน
หลังจากที่สำรวจไปได้ระยะหนึ่งแล้ว ดร.รัศมี จึงได้ขุดค้นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญ2แหล่ง คือแหล่งโบราณคดีเพิงผาบ้านไร่ และแหล่งโบราณคดีเพิงผาถ้ำลอด และดำเนินการศึกษาร่วมกันระหว่างนักวิชาการสาขาต่างๆ ทั้งผู้เชี่ยวชาญเรื่องฟัน กระดูกคน กระดูกสัตว์ วงปีไม้ ธรณีวิทยา และสิ่งแวดล้อมโบราณ และในที่สุดก็สามารถกำหนดอายุของโลงไม้ได้
เราทำการศึกษาเนี่ยแล้วก็ได้เอาชิ้นไม้เนี่ยไปตรวจค่าคาร์บอน 14 ก็ได้อายุในระหว่าง 2,600 ถึง 1,000 ปีมาแล้วนะคะก็ทำให้เราเทียบได้กับยุคสมัยทางโบราณคดีว่าคือสมัยยุคโลหะในช่วงของที่มีการใช้เหล็กนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้วัฒนธรรมโลงไม้ในเขตปางมะผ้าเนี่ยก็เป็นตัวแทนของยุคเหล็กในของแถบจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะซึ่งลักษณะโลงไม้เนี่ยมันแพร่กระจายตั้งแต่ปางมะผ้าปายนะคะปายเชียงใหม่กาญจนบุรีแล้วแถบถ้าขยายมาทางด้านตะวันตกหน่อยก็คือมีที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็สุดตรงแค่นั้นนะคะ
โลงไม้ที่พบส่วนใหญ่จะอยู่ภายในถ้ำ บนหน้าผาสูงชัน บางครั้งซ่อนอยู่บนชะง่อนหินใกล้เพดานถ้ำ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้ที่ทำโลงไม้ต้องการซ่อนโลงไม้เหล่านั้นไว้ ไม่ให้ถูกรบกวน โลงไม้ที่พบส่วนใหญ่ทำจากไม้สัก มีกรรมวิธีการทำที่สลับซับซ้อน เริ่มจากการเลือกต้นสักขนาดใหญ่ที่มีอายุ 100-300 ปีขึ้นไป จากนั้นจึงการไม้ด้วยวิธีบากลำต้น เพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงให้ยืนต้นตาย ทิ้งไว้ให้เนื้อไม้แห้งสนิทประมาณ 1 ปีครึ่ง แล้วจึงตัดมาใช้ทำโลง การแกะสลักโลงก็ต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญ เพราะต้องผ่าท่อนซุงออกเป็น2ส่วน แล้วขุดเนื้อไม้ตรงกลางออก ให้มีรูปร่างคล้ายเรือ จากนั้นจึงแกะสลักบริเวณหัวโลงเป็นรูปทรงที่แตกต่างกัน
เราก็พบว่ามันมีรูปแบบของหัวโลงบางชนิดที่เป็นลักษณะพิเศษเฉพาะถิ่นอยู่ในตามลุ่มน้ำต่างๆด้วยทำให้เชื่อว่าลักษณะของหัวโลงเนี่ยน่าจะเป็นรูปแบบหนึ่งของความเชื่อซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ของกลุ่มเผ่านะครับในการกระจายออกไปในแต่ละพื้นที่บริเวณนี้
นอกจากโลงไม้แล้ว ยังพบโบราณวัตถุอื่นๆ สันนิษฐานว่าเป็นเครื่องเซ่นไหว้ผู้ล่วงลับ เช่น ภาชนะดินเผาลายเชือกทาบ ประเภทชามและหม้อขนาดเล็ก สันนิษฐานว่าเป็นของส่วนตัวของคนตาย บางถ้ำก็พบลูกปัดแก้ว ห่วงเหล็ก สิ่วเหล็ก และเครื่องมือหินอีกด้วย แม้ค้นพบหลักฐานจำนวนมาก แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบสำคัญว่าใครเป็นเจ้าของโลงไม้เหล่านี้ พวกเขาเป็นใคร มาจากไหน มีวิถีชีวิตอย่างไร และท้ายที่สุด พวกเขาหายไปไหน
สมัยก่อนนั่น หง เจ้าเมืองลองเพิ่นก็ต้องออกบ้านงามดีเนาะ
เมื่อเรากำหนดอายุคาร์บอน 14 แล้วเนี่ยนะคะเราก็สันนิษฐานว่ามันมีการใช้อย่างต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงก่อนสมัยสุโขทัยนะคะก็คือประมาณสัก700 ปีมาแล้วเนี่ย ขณะที่ที่อื่นเป็นบ้านเป็นเมืองแล้วก็ชุมชนแถบเนี้ยที่อยู่บนภูเขาเนี่ยก็ยังมีพิธีการปลงศพที่ใช้ถ้ำเนี่ยนะคะอย่างเป็นสุสานเนี่ยอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นกลุ่มสังคมระดับชนเผ่าที่อาจจะมีการติดต่อกับชุมชนอื่น
ข้าวต้มขนมมีหาบเดือนเป็งนี่
แต่ที่น่าเสียดายสำหรับการทำงานเนี่ยในชุดนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่า
เอาไว้ตั้งหัวบ้าน
เราเนี่ยเจอแต่สุสานนะคะ
หาบหนึ่ง แล้วก็
ยังไม่ได้เจอที่อยู่อาศัยเลยก็ยังหาไม่ได้เลยค่ะว่าบ้านเรือนหรือว่าหมู่บ้านเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนนะคะก็คงจะเป็นปริศนาที่เราจะต้องค้นคว้าต่อไปในเรื่องนี้
กลางปีพุทธศักราช 2553 มีการค้นพบแหล่งโบราณคดีแห่งใหม่ ในเขตบ้านถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นถ้ำผีแมนที่ยังไม่เคยมีใครเข้าไปสำรวจมาก่อน บางทีคำตอบที่เราค้นหามานานหลายสิบปี อาจจะซ่อนอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ก็เป็นได้